ตอนนี้ฝีมือเลครับ ชมการบินของเล เทคที่สองไฟล์นี้
เออหลบวิธี หลบวิธีดีดี เอาหน้านะสละเครื่องนะ ถ้าล้มนะถ้าล้มกิ้งเมื่อไหร่คุณจะเจ็บมหาศาลเลยใบพัดมันจะเล่นคุณ
มันออกไม่ได้
มันเก็บล้อ
มันออก
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าสละเครื่องสละเลยคราวหน้าอย่าไปอย่าไปกับมัน
โดดผมก็ต้องดึงมันขึ้นสิ ไม่ใช่ไม่ไปไม่ได้ป๋าพวกมันโดดมันโดดผมดึงมันไว้นั่นน่ะ
อ๋อมันโดดขึ้นเหรอ
ไม่งั้นมันก็ใช่แล้ว
อ๋อ
เหรอ
ผมดึงจน
อ๋อ
จนจนส่งยับที่มีอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าไม่งั้นมันร่วง
เออดีได้ยังไงหลังผมเห็นไงแล้วอ่ะ
เออ ผมอยากออกตั้งแต่ที่แรกมันออกพอมันโดดปุ๊บโอ้จังหวะที่ผมจะออกมันโดดพอโดดผมก็ดึงไว้อย่างนี้เลยโอ้โหผมว่ามัน
ล็อกไปด้วย อ่า
จะโดดนะฮะ
เรียบร้อย
ใช่ตรงนั้นเขาบอกว่าคุณจะโดนไปพัดซัด
เออผมก็เสียวเลยนะ อ๋อ
คราวหน้าสนามเครื่องเลยช่างมัน ไม่ไม่มันเก็บล้อเร็วเมื่อกี้
ไวเกินไปผมต้องอุ้มมันไว้แล้ว
เออมันเก็บล้อเร็ว
ไม่หงายหลัง
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ช่วยอุ้มขึ้นเหรอ
ไม่ได้มันเก็บล้อเร็ว
ถ้าผมไม่อุ้มไม่ขึ้นหรอก ผมดึงจน
<laughs>
โอ้เนี่ย
พอมันโดดปั๊บผมดึงขึ้นมาเลย
คุณไม่สละสละชีพเพื่อชาติเลย
ดึงขึ้นปุ๊บหงายอ่ะ หงายพอดีเลย
เขาเรียกสละชีพเพื่อชาติเลยเนี่ยตอนเนี้ย
กลัวกลัวใบพัดจะโดนคมอ่ะ
ว่าผมห่วงใบพัดไม่ใช่หรอกโธ่ใบพัดห่างตัวแกประมาณแค่นี้เองไอ้เลไม่เป็นไรหรอกแต่แกจะโดนใบพัด
ถ้าไม่ยืนบอก
ใช่เออ ตอนนั้นก็บอกว่านี่รีบบอกเลยว่าอันตรายมาก คุณจะโดนแต่ไอ้เลไม่โดน เนี่ยไม่ต้องเครื่องยนต์ไม่ต้องเคี้ยวมากเนี่ยวางระดับตอนนั้นเนี่ยแล้วมันล่มมันก็จะไหล
คนนี้ครับคืออาจารย์
ล่มมันต้องเข้าใจว่าล่มมันล่อนเข้าใจไหมมันล่อนมันล่อนมันล่อนเข้าใจเปล่าไม่ใช่ว่าอัดเครื่องยนต์แม่งตะพื้ตะบือ
<laughs>
เนี่ยเข้าเป้าก็อัดเครื่องยนต์ไม่ใช่เลยปล่อยไหลมันก็เนี่ยเนี่ยถ้าปล่อยไหลนะนู่นเนี่ยลงไปป่านู่นเนี่ย
เนี่ยล็อกคันเร่งได้แล้วล็อกคันเร่ง ล็อกคันเร่งได้แล้วเนี่ย
เออเนี่ยอ่ะไป
เออเออเดินเบาไว้
เนี่ยก็เดินเบาแค่นี้ไปเดี๋ยว
ตอนนี้มันรอผมมันอยู่ เตรียมซัดตรงนี้
สามสิบนาทีนะเว้ยลืมบอก
อ๋อบินได้นาน
ไม่ใช่น้ำมันตัวนี้มันได้แค่นั้นแหละน้ำมันมันมีอยู่สองลิตร เนี่ยมันร่อนเห็นไหมล่ะ เนี่ยสูงมาแล้วเนี่ยลงมาหน่อย
เออ
มันเห็นสัญญาณมือไหม เออเนี่ยมันร่อนเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวเรา
ยาวขนาดไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาวขนาดไหนพี่ได้ไหมนิดเดียวนะ
ได้ได้คือแต่ถ้าเราเราดึงเส้นนี้ลงมาข้างล่างอ๋อไม่ได้ต้องขึ้นข้างบน
ไม่ได้ เนี่ยที่คีบนี่ได้เลย
ได้ได้เดี๋ยวผมหยิบขีดแป๊บนะ
เออไอเลเลมันทำเว้ยมันลองลองดูอัตราร่อนของร่มเลยเออเนี่ยแล้ววนอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าห่วงเห็นป่ะ ไม่ใช่มันเร่งจ้าขึ้นไปเราก็ใจจะขาดไม่หรอก เนี่ยบินเถอะสามสิบนาทีสี่สิบนาทีบินเข้าไปเถอะ
ได้อารมณ์เขาแล้วล่ะ <laughs>
ให้เลมเขาไม่ค่อยได้บินไม่ใช่ของสัตว์
ฮะ
บินน้อย ต้องบินเยอะ
ผมก็โอเควันนี้หกไฟล์
ๆอ่า อ่าเห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยล่อนไปดิจะไปไหนก็ไป
เออใช้รอบเครื่องดีๆหน่อย
อ่าเห็นไหม
เออขึ้นแล้วเอาเลย เออ ดีอ่ะใช้รอบเครื่องนิดเดียวให้ที่จะบินลงไปกินเออ นี่ ขอไม่ได้
อย่างเงี้ยบินไปเถอะยังไงก็ไปเถอะแต่มันมันมันสร้างสร้างแกนไม่ถูกป่ะมันสเปะสปะ คือสี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยมจะที่สามเหลี่ยมก็สามเหลี่ยม
ไหลเบื่อ
มันต้องสร้างแกนให้ถูกอ่ะ
ต้องต้องต้องดึงดึงให้มันเข้ารอบมันก่อน
เนี่ยทรุดมากไปแล้วตอนนี้ต้องเติมเครื่องแล้ว
เข้ารอบยัง
อ่าเห็นไหมเนี่ยก็ต้องอย่างนี้แหละเออ
อ๋อโอเค
เติมเครื่อง
ได้ดั่งใจเลยอาจารย์
เออเนี่ย
<laughs> อาจารย์นึก
ไม่มันคือนักเรียนไอ้ผมผม
อาจารย์นึกแล้วได้เลยใช่ไหม
ผมไม่สนใจแค่ยอดมะพร้าวผมลงมาเติมก็ยังทันใช่ไหมคือเราเรียกเนี่ยเรียกสักสามสิบวิ
เบาเครื่องมันก่อนให้เครื่องมัน
เนี่ย ใช่
ให้เครื่องมัน ลดลงมาจากการทำงานหนัก
อ่าอย่างเงี้ยบินเถอะ
เข้าหาแกลมแล้วเนี่ยตื้อแล้ว
เนี่ยเห็นไหมพอเนียนมันก็ไม่แฝงอ่ะคือ speed ร่มกับ speed รอบเครื่องยนต์มันได้กันมันจะไม่แฝงใช่ป่ะมันก็ไปด้วยกันอย่างนี้แหละ
จานนี้สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
เกิน
<laughs> เกินใช่ป่ะ
ไม่ใช่เอาเร็วไม่ได้ชั่วโมงนี้เดี๋ยวสติแตกเพราะมันยัง error กันอยู่ error ยืนยันว่า error อยู่
อ่าเราเรายังเรายังใหม่อยู่
error อยู่
ดึงดึงดึงเดี๋ยวดึงมันค่อยๆไล่เข้าไปใหม่
อ่า พอมันเจอก็เบาเครื่องแล้วก็ไปใหม่เจอก็เบาเครื่องแล้วก็ไปใหม่แค่นี้ก็ปัญหามันก็ไม่มีแล้ว
ตอบมีไฟแช็กไหม
มีไปเช็คไหมมีไปเช็คไหม
ไม่พี่ไม่สูบบุหรี่
ไปเช็คส่องดูเบนซินดิส่องดูเบนซินดิ
ไม่มี ส่องเบนซินใช่ป่ะ
ส่องจะดูเบนซิน
ส่องดูในถัง
เออ
เออ
เอาเลี้ยวกลับมา
จะเล่นอะไรแปลกๆให้มันเนียนๆหน่อยให้มันเนียน
นี่ครับผลงานของอาจารย์ท่านนี้ครับ อาจารย์เทพครับ
เห็นไหมเนี่ยแค่นี้ก็หมดห่วงละ ถ้าเติมได้อย่างเงี้ย ได้
ช่างคมเนี่ยคุณคุณนี่รู้แบบว่าตอนเรียนการบินซ่อมนี้ทุกวันเนี่ยผมมาตอนเย็นเจอเมื่อก่อนเนี่ย เราเขาเจอไหมตัวนี้
เนี่ยมันมันทรุดก็ปล่อยไหลไปแล้วก็พอทรุดมากๆก็เติมเครื่องไปอย่างนี้เป็นต้น
ทุกวันเลยผมมาสนามเลยทั้งเจอที่การต้องบิน เนี่ยเดี๋ยวจะนู่นจะนี่ไอ้สายบินจะมาปรึกษาผมประจำอ่ะ
เห็นไหมเร่งมันก็ค่อยๆมันก็เกาะใช่ป่ะ มันไม่มาทรุดวูบวาบวูบวาบมันไม่มีอยู่แล้ว แล้วก็กลับมา บินซ้าย ไม่ต้องใช้วิทยุละประหยัดไปได้อีกสี่พัน ซ้ายเอาดูละ
เลนี่เลนี่ไฟที่สี่นะอาจารย์
เออนะไม่ใช่ถ้าไม่ใช้วิทยุอ่ะมันก็ประหยัดไปได้อีกตัวสองพันสองพัน
จำไว้เลยนะอย่ากระโดดนั่งนะขึ้นไป ห้ามกระโดดนั่งจากพื้น
<laughs>
เอาใหม่เลต้องเคี่ยวอีกสักสองเทป
ขึ้นไปสูงก่อน
ขึ้นให้สวย
ฮะ
ขึ้นให้สวยแบบไอ้เลไม่สวยติดล้อเร็วเมื่อกี้
สี่ห้าเมตรค่อยนั่งไม่ใช่โดดขึ้นตุ๊บกำลังเครื่องไม่ได้
ไม่พอพอพอนคมไปลากมันมันคิดว่าลอยแล้วไง
เออ
มันต้องลอยด้วยตัวเองลอยด้วยเครื่องยนต์อย่าลอยด้วยด้วย
ไอ้จุดที่ดึงแรง
speed ที่เขาดึงเรา
ไม่น่าได้
เนี่ยบานไปแล้วดอกเนี้ย
เขาต้องต้องล่มเองแล้วออกเอง
บานไป
คนยังไงไม่เป็นต้องปล่อย
เรียกว่าบานไป
คือวิ่งตามไปแต่ถ้าลื่นล้มขึ้นมาต้องไปซ่อมเสร็จไหม อย่างนี้ที่ประวัติต้องมีทำได้หลายบ่อยไม่เคยเห็น ในช่วงเดือนเดียวเนี่ยผมสี่ลายอ่ะ เห็นไหม ไม่รู้เลย เวลาเรียนมันมีหลักสูตรเลยว่าจะสตาร์ทเครื่องต้องจับกันยังไงอะไรเงี้ย เกิดจริง นะไอ้เครื่องที่บิดยากๆเนี่ยไอ้ที่แบบต้องเอาน้ำมันใส่ให้ท่วมนะ
แค่น่าห่วง
บีบเลยแม่งมาเว้นใช่ป่ะไอ้น้ำมันท่วมเนี่ยนะ
ครับต้อง ค้างอีกอ๋อ
นั่นแหละค้างอ้อเนี่ยนะ
เสียว ล้มกิ่งล้มเอา
เอาไหน
ลากข้าง
เลย
ปุ๊บอ้อเลยอ้อแล้วก็ป๊อบ
เจ๋ง
ผมก็ทำให้ใส่รถอยู่ได้
แต่ฝรั่งไม่ทำนะ ฝรั่งมันใช้วิธีการโฟน้ำมันเข้านิดเดียวแล้วมันก็มันก็อย่างนั้นแหละตึ้งตึ้งตึ้งจนติดนะมันไม่มีเหมือนว่าเครื่องดีดหมด ผมไปดูในคลิปฝรั่งนะเออไม่มีละดำหมดไม่ไม่ทำ อันตราย ของเรานี่บางทีนี่เพื่อโฟน้ำมันออกแล้วเลยบีบให้อากาศเข้าเยอะใช่ไหม
อ๋อเลี้ยวซ้ายมา
ออกไม่เยอะ จานเดี๋ยวขอตัวก่อนบ่ายๆมาใหม่
โอ้ด้วยความเคารพเลยขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวพาลูกไปเที่ยวไปทำบุญหน่อย
ได้ครับขอบคุณครับ
อ่ะพอนะพี่